สวัสดีครับมิตรสหาย วันนี้ เป็นแนวนิดนึงมากันค่ำๆมืดๆมา วันนี้มาตกกุ้งกันครับที่บ่อศรีโพธิ์นะครับ
เราอยู่กันที่ บ่อป่าลงนะครับเราอยู่ที่บ่อป่าลงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับก็มานั่งชิวๆลมเย็นๆบรรยากาศนะฮะก็กับ เหมือนเดิมเลยหัวเชื้อ <laughs> ของบอยครับ กลุ่มเพื่อนยินดีชงต้องนี่ฮะหัวเชื้อตัวนี้ดีครับยินดี ครับ
ดูนี่ครับ
นะครับเตรียมวางแบบตะเกียบได้ไหม
อันนี้ชุดคันนี้ซื้อมาจากที่ไหนครับเนี่ย
นี่ร้านม่วงป่าฟิชชิ่งครับหาซื้อได้ที่ร้านม่วงป่าฟิชชิ่งเลย
นะ
เป็นคันตกกุ้งครับมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนอกจากเหยื่อปลอม เหยื่อปลาเกล็ดเหยื่อสำเร็จอะไรทั่วไปครับก็มีหลายๆอย่างมีไส้เดือน คันเบ็ดอะไรให้เลือกเยอะคันตกกุ้งก็มีหมดที่ร้านม่วงป่าฟิชชิ่งนะครับก็แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนกันได้ก็เจอกลุ่มพวกเราอยู่ที่นั่นกัน นะเรา
แล้วถ้ากลางวันเราหิวน้ำเราควรจะไปกินที่ไหนครับ
ร้านยินดีชงครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยฮะก็เจ้าของร้านจะติดแนวอินดี้หน่อย
เป็นเกย์ป่ะครับเจ้าของร้าน
เกือบจะเป็นนะ <laughs> เห็นนะจ้าตัวเองจ้าตัวเองตลอดแต่ไม่รู้เป็นป่ะ ทุกวันนี้ก็สับสนมากเลยผมเสียวเหลือเกินเวลาตกปลา เปรี้ยวๆเลยไปไม่ได้เลย
เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักพักหนึ่งว่า อาจารย์บอยนี่เราจะมาตกกุ้งกันได้ขนาดไหน
ใช่
จะดูวิธีวัดกุ้งบ้างว่าจะเหมือนปลาช่อนไหม
นะครับคันนี้ยกปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เบาๆนิดนึง การเกี่ยวกุ้งป่าสอนมาว่า ไม่ให้เกี่ยว ตูดเนี่ยไปชนกับฟิวเพราะเวลากุ้งมันกินมันคาบเข้าปาก เหยื่อตอนเราวัดเนี่ยมันจะได้ทะลุปลายมันจะได้ทะลุมาได้เห็นไหมครับมันจะทะลุมาเขาบอกมาให้เกี่ยวแบบว่าปลายเบ็ดปิ่ม ไม่ให้เบ็ดล้นแล้วก็ไม่ให้เนื้อไปเนื้อหางไปชนฟิว ป่าสอนมาน้ำอูมามิจากร้านม่วงป่าฟิชชิ่งฮะ เซียนเทน้ำอูมามิหน่อย เปิดน้ำอูมามิ
ขอดูยี่ห้อหน่อยครับ
กินตับไก่
กลิ่นตับไก่เลยนะครับจากร้านอะไรเนี่ย
เชื่อ ม่วงป่าฟิชชิ่งครับ มีขายที่ร้านม่วงป่าฟิชชิ่งอ่ะเซียนเปิดเลย
แหมโฆษณาร้านขายกันน่าดูเลย
ไม่ได้เลยครับ เขาให้มา test เลยนะนี่ ปึ๊สนั่นแหละครับจุ๊บลงไป แยกแยกแยก นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ ลงไป เรียบร้อย
โดนแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
มาแล้วครับมาแล้ว กุ้นมาแล้วกุ้น
กุ้นมาแล้ว
กุ้นมาแล้ว อาจารย์บอยแม่งเก่งว่ะสุดยอด ขอดูตัวหน่อยอาจารย์
นี่ครับ
ว้า
กุ้นตาแดงๆนะฮะ
ย กุ้นตาแดงๆเลย
กุ้นตาแดงๆนะฮะ
โอ้ยอันนี้กุ้งบ่อไหนครับเนี่ย
บ่อป่าลงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ
ชื่อบ่ออะไรครับ
บ่อศรีมหาโพธิ์ครับ
บ่อสีโพธิ์บ่อสีโพธิ์ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับบ่อศรีโพธิ์ครับอยู่ที่แถว วัดบ้านใหม่เข้าได้หลายเส้นมาทาง วัดละมุดก็ได้มาทางวัดทุ่งน้อยก็ได้ครับ นี่ครับ
โอ้จะโดนเลยจะโดน
เดี๋ยว ยังไม่ค่อยเป็นนะครับเพิ่งมางานแรกเหมือนกัน
นี่ขนาดคนตกไม่เป็นยังตกได้ขนาดนี้นะครับ
นะฝึกหัดเลยครับ
แล้วถ้าคนเป็นจริงๆจะได้เยอะสักแค่ไหน
นั่ง อยู่ที่กุ้งเข้าไม่เข้าครับ พอดีพวกสัญชาตญาณนักล่านะครับ
ไม่ใช่สายบาปเหรอะคะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
ทำบาปขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย หัวใหญ่นะเด็ดหัวออกแล้วช่างได้ไหมเนี่ย
กล้ามก็ไม่เอาด้วยใช่ไหม
เชื่องมอนไหมเนี่ย
บอย
เนี่ย
โอ้ย
สุดยอด
เดี๋ยวปะเดี๋ยวกุ้งโดดออก
โอ้ยเจอไปนะมันกินนานๆทีฮะบ่อยๆไม่ได้จน
ยะ
เพลิน
โอ้ยเพลินว่ะ
ให้รู้ว่าตกให้รู้ว่าตกได้
ไม่รู้ว่าตกเป็นน
ให้รู้ว่าตกเป็นเข้าใจมันแล้ว
ี่ ผมตกกุ้งเป็น
ผมตกกุ้งเป็นนะอาจารย์รัก
ไม่ได้ ตกเก่งแต่ตกเป็น
ตกเป็นเฉยๆป๋าสอน
จานด้วยจานด้วยนะ
อาจารย์รักเข้าใจไหมเนี่ย
<laughs>
กาแฟอินดี้ไว้หนวดใกล้ๆหน่อย
อ้าวแล้วอาจารย์บอยไว้หนวดไหมอ่ะ อินดี้เหมือนกัน
เรียนแบบอินดี้เหมือนกัน โอนไม่ได้อย่าไม่สบาย
ก่อนนู่นเลยได้กุ้งก่อนแล้ว กุ้งจานบอยได้กุ้งแล้ว
กุ้งแย่งซีนไปแล้วค่ะ
กุ้งแย่งซีน อันนี้ก่อนเลย
กุ้งแย่งซีน
กุ้ง
โอเคครับต่อครับตะกี้ บริอะไรนะมือเปื้อนกุ้งเปื้อนเหยื่อเลย
นี่แหละครับมือเปื้อนกุ้งครับกุ้งก่อน
หลายอย่าง
บดกุ้งก่อนบดกุ้งก่อน
โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวมันกินข้าวปลา
โอ้จานบอยสุดยอดเลยครับ ตาแดงก่ำเลยอ่ะ
โอ้โหบอย
อ้า
โอ้ยโดนอะไรโดนอะไรโอ้
ว สัตว์เอ้ยเดี๋ยวก่อนป่าไม่ได้สอนวิธีการปลดมาสอนแต่ตกไม่สอนปลดปลดไงวะ
กำลังจะบอกว่า
เดี๋ยวมือเนี่ยรวบกล้ามเข้าไปดิ
เออมือที่จับข้างนู้นอ่ะ
มือที่จับข้างนู้นเนี่ยรวบกล้ามเข้าไป รวบกล้ามเข้าไปอย่างนั้นเลย
เออ เออ
แล้วก็ปลด
แม่งยากเย็นมากเลย
อื้อหือมือมันวิ่งมา
นี่ เอามายากันยุงมาขดหนึ่งเดี๋ยวจัดให้
พี่เอาซอฟเฟลมา โอ้อาจารย์บอยแม่งสุดยอดว่ะเท่ว่ะ อยู่ไหม
อยู่ปลา
อยู่
อยู่ไหมอยู่อะไรวะ
เหมือนปลานะ
ปลา
โอ้ย
โอ้โหขนาดนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
โอ้ย ลากของงอดิ
แล้วคันงงเลยอะปลาอะไรวะ
โยโย่ขอตี
อย่าหลุดไปแล้วช้า
หลุดอ้าวเฮียขาด
ช้า
ขาดอะโถ
ก็ช้ากันน่ะ
มีครับผมมีฟิลนะพี่
กุ้งมันเป็น อะไรที่โหลด
อ้าวไอ้สัตว์ดึงขาดเลย
เวลามันกิน
โอเคครับ
หัวไปแล้วเนี่ย
นี่คือการผูกโชว์ว่าผูกเสร็จแล้วแล้วก็ดึงทิ้ง
ไม่ผม แต่เอ็นมันอ่อนอ่อน
<laughs>
ผมก็กะดึงให้มันแน่นๆ
ก็พูดอย่างนี้
เอา
โอ
ยายบอกว่าเนี่ย้
ใหม่
ย
ดึง
จะเอาฮาไปไหนวะเซียน <laughs> โอ้
เอ็นมันอ่อนเกินไปพี่
แหมผูกแล้วกัดทิ้งเลวจริง
โอ้เอ็นมันอ่อนอ่อนนะพี่นะ
โอ
เนี่ยที่ใช้อยู่ใน 2 ปอนด์ในร่องเนี่ย
้ นี่เจ้าของฟาร์มกุ้งหรือว่าดาราตลกไว้อ่ะเล่นตลกให้ดูตลอดเลย เจ๋งครับเจ้าของฟาร์มกุ้งเคอะไรนะ เคฟิต
ต้องด้วยเหรอพี่
<laughs>
ต้องไหม
ฟาร์มกุ้งอะไรนะพี่
ความกุ้งแค่ฟิตครับพี่
โอ้มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ตาม
เดี๋ยวเขาไปซื้อไม่
เบอร์ติดต่อนะครับ089เอ้ยไม่ใช่
อ้าว
อะไรอะ
0892623542ครับผม
เบอร์เจ้าของยังจำเองไม่ได้
เบอร์ผมนะครับสนใจกุ้งสอบถามได้ครับทุกชนิด
จำบ้านเลขที่ได้ป่ะเนี่ย เพิ่งโดนนี่
อยู่เว้ย อยู่ โอ้ย
เฮ้ย
นี่โคตรใหญ่
เฮ้ย
ใส่นี้พี่เอาไหม
เอาไว้สิเอาไว้
เอาไว้ก่อน
ใส่นี้คงไม่เล็ก
ถ้าเกิดว่าไอ้นั่นเราก็แบ่งกันได้
อุ้ย
นี่ยังไม่ถึงกำเลย
นี่ครับเจ้าของอะไรนะ
ฟาร์มกุ้งเคซี่
เจ้าของฟาร์มกุ้งเคซี่
เคซี่พี่ เคซี่
เคฟิตครับได้กุ้งใหญ่ครับ
พอพี่ไปปุ๊บพี่ไม่ได้วัดเลย
เจอกุ้งใหญ่เข้าไปโอ้ยเซียนสุดยอด ใหญ่ดีดูดิโอ้
เฮ้ยยิงกันหนีบเลย
กล้ามเป็นกล้าม เหมือนกล้ามเจ้าของฟาร์มใหญ่
ประเด็นคือของผมตัวเบ็ดนี้มีเงี้ยงเลยนะพี่
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวจับไปนี้ จับ
จับนี่พี่จับดีๆนะ
ระวังระวังโดนหนีบนะ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดิเซียน
นี่เขาตีเป็นไซส์ใหญ่ไง
เออ
แกก็เซียนเดี๋ยว
จับกล้ามไว้เลยเออ
แป๊บนึง
โอ
อุ้ยเชี่ยดีดอุ้ย
้ เอาเจ็บไหม
อุ้ยเลือดออกเลย
เห็นไหม
ระวังระวังระวัง
มันโดนหางอ่ะดูดิ
มันแหลมๆพี่โอ้ยนิดหน่อย
มันแหละ
เออ
พี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยเวลามันนั่นเรามาจับไปจับหางก่อนเลย เอ้ยเหี้ยหักหางเห็นไหม
มันดีดแรงมันดีดแรง
แรงมากอุ้ย
จับอยู่เลยเดี๋ยวเอา
หนึ่ง
ผมก็ไม่รู้ผมมีตังค์ติดเป๋ามา 350
นี่ครับได้เลือดครับได้เลือดครับจับกุ้ง
ไม่ได้โดนหนีบนะ
กุ้งกินเลือด
โดนหาง
เอา
ของผมเนี่ยของผมกุ้ง
อีกแล้วเอาอีกแล้วเออจมแล้วจมแล้วจมแล้ว
นะ ยกตึง ปึ๊ก
โอ้โห
เรียบร้อย
เป็นไงได้ไหมอยู่ไหม
ได้ครับ
คู่เปล่าอยู่คู่เปล่าโอ้โหอยู่คู่อยู่คู่ปลาคู่เลยอันนี้อะไรอะหมอบัตเตอร์
บัตเตอร์ครับปานินครับ
อันนั้นปลานิลครับ
ปานินครับ
เฮ้ยมาตกกุ้งนะเว้ยไม่ได้มาตกปลาแฮ่
ใช่แล้วป๋าครับเบียร์ครับป๋า โอ้
ว้าว
นี่คารวะป๋าเลยได้แบบที่ป๋าบอกเลย
เป็นไงโอไหม
ครับ
โอ้
โอนะ
โอ้ยได้ปลาหลายตัวแล้วครับ
ฮะ
ได้ปลาหลายตัวแล้ว
เฮ้ย
<laughs> กุ้งหลายตัว
ไหนก็บอกปลานี่หว่า
ทำที่ป๋าบอกหมดเลย
ได้นะ
ได้ครับได้
ดูถ้ามันปลาตอดย้ายที่อย่าไปตรงนั้น
ไอ้โสอยู่
อันนี้
ฮะ
เจ้าของบ่อครับเจ้าของบ่อสีโพธิ์ครับผมป๋าลงครับ ที่บ่อนี้ค่าคันเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันกันเองครับ30 บาท
ค่าคัน30 บาทแล้วตกปลาได้ยังไงครับ
พอปลาก็ปลานิลปลาตะเพียนใหญ่โลละ50 บาทปลานิลเล็กก็35
อ๋อ
บาทครับ
แล้วถ้าเป็นกุ้งอะครับผม
กุ้งเล็กก็ตั้งแต่ขีดลงมา ก็400
อืม
ขีดอัพก็600ครับ
แต่ค่าคันก็คือ30 บาทเหมือนกัน
30 บาทจ้ะ
โอ้นี่ครับ
กันเองกันเองบอกกันเอง
เจ้าของบ่อครับเจ้าของบ่อสีโพธิ์ครับผม
จ้ะกันเองกันเอง เหงามาได้เลยหลานๆ
ได้ครับ
ลง